สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับมิถุนายน 64 ที่จะถึงนี้นะครับก็จะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียววันเดียวในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 64 เวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ 3 ชั่วโมงเต็มกับหัวข้อใหม่ ซึ่งแตกต่างไปจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะในรอบ 5 รอบ 6 รอบที่แล้วนะครับ The Great Reset 2020 นะครับสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินและปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 นะครับซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะเป็นการประชุมสดนะไม่มีการบันทึกเป็นเทปหรือว่าดูย้อนหลังนะครับนั้นท่านใดสนใจต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผม การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับนะท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็ทักสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกันต่อนะครับจากคลิปนะก่อนนี้นะครับถึงอัปเดตนะไทม์ไลน์นะคาดการณ์ Big Crash 40% บวกนะจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับนะใครยังไม่ได้รับชมคลิปนะครับนะเป็นคลิปของคุณฮาริเดนนะซึ่งเขาได้พูดล่าสุดนะในวันที่ 12 พฤษภาคมนะซึ่งผมได้ฟังมานะก็จะมาพูดถึงว่าสิ่งที่เขามองนะครับนะเขาได้เลื่อนไทม์ไลน์ Big Crash จากสิ้นเมษายน 64 นะซึ่งเขาได้คาดการณ์เมื่อปลายปีที่แล้วล่าสุดเขาเลื่อนไปว่ามันจะเกิดนะ Big Crash ในต้นมิถุนายน 64 นะติดตามดูกันต่อไป ซึ่งเขาก็เล่าเท้าความถึงที่มาที่ไปนะว่าลักษณะที่เรียกว่า Real Boom เนี่ยคือการรุ่งเรืองที่แท้จริงในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะมันเกิดมาถึงแค่ปี 2007 นะครับแล้วก็นับตั้งแต่เกิดmarket crash ในปี 2008 เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น 100% artificial boom คือมันเป็นลักษณะของความรุ่งเรืองนะแบบเทียม 100% เลยนะเป็นช่วงเวลายากนั่นเองนะที่จะคาดการณ์ทำนายได้ถูกต้องว่าจะเกิด Big Crash ในช่วงเวลานี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงย้ายเวลาว่ามันจะเกิดประมาณเมษายน 64 นี้ไปเป็นต้นมิถุนายน 64 นะครับเขาก็ยังคาดการณ์ว่ามันน่าจะเริ่มในต้นมิถุนายนนะและอาจจะไปถึงจุดต่ำสุดนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการต่ำครั้งแรกนะเขาเรียกว่า first crash ก็คือมันร่วงจากยอดลงมาเนี่ยมันต่ำลงมานะครั้งแรกนะ จากจุดยอดถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 40% บวกนะถึงประมาณ 50% นะครับเขาดูจากไหนนะเขาดูมาจากไอ้ตัวเรียกว่า Megaphone Pattern หรือว่ารูปแบบที่มันคล้ายกับรูปโทรโข่งนะหรือว่าเป็นรูปแตรปากอ้าออกมานะครับซึ่งเขามองว่าไอ้ตัว S&P 500 เนี่ยนะครับตอนนี้เขามองว่าอยู่ในระยะสุดท้ายของรูปแบบนะไอ้ตัว Megaphone Pattern เนี่ยนะรูปแบบไอ้โทรโข่งที่เป็นแตรปากอ้าออกเนี่ยนะครับ เขามองว่าถ้ามันขึ้นไปทะลุ 4,000 จุดเนี่ยมันก็อยู่ในโซนอันตรายแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายนั้นก็จะร่วงต่ำลงมา 2,100 จุดนะซึ่งก็เป็น 50% crash หรือว่าตกลงมาประมาณ 50% นี่คือสิ่งที่เขาคาดการณ์มองเห็นนะครับ โดยที่เป้าหมายต่ำสุดนะจากยอดถึงต่ำสุด 50% ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขายังมองเห็นว่ามันเกิด crash ลงมานะจากจุดยอดลงมา 50% นะที่ครั้งแรก แล้วก็ยังคงเป็น 2,100 จุดนะครับจากประมาณ 4,200 หรือ 4,400 จุดนี่แหละครับ นะถัดมานะครับนะ ก็จะเป็นไปได้ว่ามันลงประมาณนี้หรืออาจจะ ลดลงเล็กน้อยประมาณ 48-49% นี่แหละนะ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะถ้ามันเกิด การหักลงมานะแตกหักลงมาของตลาดหุ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้มันจะเป็นการร่วงใหญ่ครั้งแรกก็เรียกว่า first crash คือมันไม่ใช่ว่าร่วงทีเดียวลงมา 89% เหมือนในสมัยของ Great Depression ปี 1929 มันจะมีการร่วงครั้งแรกก่อนแล้วเกิด rebound ก็คือการเด้งกลับขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันร่วงลงมาครั้งแรกแล้วลงมาถึงประมาณ 50% เนี่ยนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่อง ธรรมดา นะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรสำหรับฟองสบู่ลูกใหญ่ๆนะที่เคยเกิดขึ้น นะครับ เขาเลยยกตัวอย่างว่าอย่างตอนสมัยเกิด Great Depression ในปี 1929 เนี่ยนะหุ้นมันร่วงจากยอดลงมา 89% เลยนะครับในที่สุดนะแต่มันไม่ได้ร่วงทีเดียว จากยอดลงมาเลยภายใน 3 เดือนนี่ไม่ใช่มันร่วงลงมาเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะ 2-3 ปีแหละ กว่าจะร่วงจากจุดยอดลงมาถึงต่ำสุด 89% ในที่สุดแต่การร่วงครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่า first crash ใน Great Depression เนี่ยในการร่วงครั้งแรกลงมา 49% โดยใช้ระยะเวลา สั้นๆนะประมาณ 2.3 เดือน ฟังดีนะครับเพราะฉะนั้นร่วงครั้งแรกไม่ใช่ร่วงจากยอดลงมานะถึงต่ำสุดทีเดียวเลยนะครับ 89-90% ไม่ใช่นะมันจะร่วงลงมาจากยอดลงมาครั้งแรกก่อนเรียกว่า first crash ลงมาประมาณ 49% ใน 2.3 เดือนในสมัยเกิด Great Depression ปี 1929 นะครับ คือเขาคาดการณ์ว่าการร่วง 50% เนี่ยมันจะอยู่ในกรอบอะถ้าต่ำสุดก็ภายใน 2 เดือนนะถ้ายาวนานสุดก็ภายใน 4 เดือนนะนี่คือสิ่งที่เขาคาดการณ์ไว้นะครับคุณแฮร์รี่เดนนะ และเขาก็ยังย้อนกลับไปในฟองสบู่ 7 ลูกนะในรอบ100 ปีอันนี้คือสิ่งที่เขาอ้างนะการให้สัมภาษณ์กับพิธีกรรายการหนึ่งว่าฟองสบู่ 7 ลูกเนี่ยรวมถึงไอตัวตลาดหุ้นนิเคอิด้วยนะที่มันเกิด crash ในปี 1990 เขาพบว่าค่าเฉลี่ยของการร่วงลงครั้งแรกที่เรียกว่า first crash เนี่ยมันคือ 42% และเวลาที่ใช้ในการร่วงแบบนี้ 2.6 เดือน นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ และนี่คือ อะไรอย่างไรที่ฟองสบู่แตกมันเกิดขึ้น นะมันไม่มีข้อยกเว้นนะครับในประวัติศาสตร์คือฟองสบู่ 7 ลูกเนี่ยนะธรรมชาติเป็นแบบนี้เขารวมถึงว่าลูกเนี้ยนะก็เป็นแบบนี้นะครับมันไม่มีข้อยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้เห็นนะเขาเรียกว่า first crash ลงมาประมาณ 50% เนี่ยนะซึ่งเขาได้คาดการณ์ไทม์ไลน์บอกแล้วนะครับประมาณต้นมิถุนายนไปนะเขาคาดการณ์ว่าโอกาสนะที่จะเกิดแบบนี้ ทางพิธีกรก็ถามเขาถามคุณแฮร์รี่เดนเนี่ยนะถามว่าถ้าฟองสบู่มันแตกระเบิดออกเนี่ย นะแล้วคุณแฮร์รี่เดนมองว่า depression เนี่ยหรือสภาวะ คือมันเกิดเงินฝืดแล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำด้วยเนี่ยนะครับจะลากยาวนานเท่าไหร่นานไหม นะครับซึ่งคุณแฮร์รี่เดนก็บอกว่า depression เนี่ยนะครับที่เขา พูดถึงทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันใช้เวลาอย่างน้อย2ปี นะโดยปกติเนี่ยใกล้ๆประมาณ3ปีเขาก็ยกตัวอย่างสมัย Great Depression นะใช้เวลา34เดือนนะครับนั่นคือขาดอีก2เดือนก็ครบ3ปี ซึ่งเขาคิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะมากกว่ามาก นะมันจะมากกว่ามากนะหมายถึงว่ารอบนี้นะถ้ามันเกิด Big Crash ลงมาเนี่ยนะมันจะ ใช้เวลาอาจจะมากกว่ามากนะเนื่องจากว่ามันถูกยืดออกเหมือนฟองสบู่เนี่ยถูกยืดออก เขาคิดว่าเมื่อมันถูกเป่าในที่สุดนะตอนนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะมันถูกเป่าในที่สุดให้ใหญ่ถึงในที่สุดเนี่ยนะมันจะถูกเป่าหนักขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น เล็กน้อยนะครับ ถ้ามันถึงจุดสูงสุดในต้นมิถุนายน นะครับ1เดือนนับจากนี้คร่าวๆนะครับและเราก็จะมีการแตกหักครั้งแรกเรียกว่า first crash ลงมานะแล้วหลังจากนั้นมันจะเด้ง นะมันจะเด้งกลับไป นะก็คือ ครึ่งหนึ่งอะนะของการคืนกลับมาสมมติว่ามัน crash ลงมาแล้วมันจะเด้งกลับไปประมาณนะครึ่งหนึ่งจากที่มัน crash ลงมาและต่อมามันก็จะต่ำลงไป อย่างคงที่มากขึ้นแล้วก็มากขึ้น ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีนะตามที่เขา คาดการณ์จาก Great Depression ปี 1929 นะครับ มันเวลาที่เร็วที่สุดสำหรับจุดต่ำสุด นะครับหมายถึงเวลาที่เร็วที่สุดสำหรับจุดต่ำสุดจริงๆนะจากยอดถึงฐานเนี่ยคือประมาณสิ้นปี 2022 หรือปี 65 นั่นเอง และเวลาที่ช้าที่สุดนะที่จะออกจาก depression นะครับนะจากจุดต่ำสุดเนี่ยนะเวลาที่ช้าที่สุดนะที่เกิดจุดต่ำสุดเนี่ยอาจจะเป็นสิ้นปี 2023 หรือปี 66 เนื่องจากว่าเขามองว่าฟองสบู่ลูกนี้มันอาจจะใหญ่กว่า Great Depression แล้วมันถูกยืดออกถูกเป่าหนักขึ้นใหญ่ขึ้นเวลามันเกิดนะครับมันก็มีโอกาสนะครับว่าจะอยู่ในช่วง เร็วที่สุดเนี่ยนะที่จะถึงจุดต่ำสุดคือสิ้นปี 2022 หรือปี 65 และช้าที่สุดอาจจะเป็นสิ้นปี 2023 หรือปี 66 นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณานะครับนะเราค่อยตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะนี่เป็นข้อมูลที่ผมได้ยินได้ฟังมาก็แชร์ให้ทุกท่านได้เฝ้า จับติดตามดูสถานการณ์แล้วกันนะครับ นะก็ขอให้พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ